มันเกินไป พ่อออกปากเตือนนางเอกดัง ให้อยู่ในความพอดี คุณพ่อสมรักษ์ คำสิงห์ ของดาราสาวเบสรักวนี พูดถึงความรักของลูกสาวกับแฟนหนุ่ม ตงตงกฤษกร หลังเจอจับผิดว่ารักกันจริง หรือที่แท้แค่จับคู่สร้างกระแส พร้อมบอกมีการเตือนลูกสาวว่าควรจะมีลิมิตในการแสดงออกกับเรื่องความรักบ้าง เพราะเดี๋ยวจะดูไม่ดี เขารักกันจริงไหม รักกันจริงๆครับ ผมเองก็ส่งเสริม เพราะเขาทั้งคู่ผ่านอะไรด้วยกันมาก็มากมาย ที่สำคัญตรงๆก็เป็นคนดีครับ เขาไม่ได้มาร้ายหรือรังแกอะไรลูกผม ลูกเรารักใครเราก็รักเหมือนกันครับ ผมก็บอกตรงๆ เขาก็ทำมาหากิน ทำธุรกิจของเขาขายเสื้อผมก็บอกว่า เฮ้ยตรงๆถ้าขายเสื้อได้แสนตัวนะ เตรียมขันหมากมาเลย ผมก็มีเตือนบ้าง เรื่องการแสดงออก บอกให้อยู่ในความพอดีนะลูก